ร้านเจ๊ก้อยส้มตำอาหารอีสาน ราชเทวี ร้านสุดโด่งดังที่ไม่ว่าใครก็ไม่ควรพลาด ร้านนี้เขาคัดแต่ปลาดุกไซส์ super big เท่านั้น ให้รสหวานมันอร่อย เขาจะคัดเอาแค่เนื้อล้วนๆมาบดให้เนียนละเอียด เทกระจายลงในน้ำมันร้อนๆ จากนั้นตะล่อมให้จับตัวกันเป็นรังผึ้งปลาดุกที่ได้จะมีความกรอบฟูแบบสุดๆ เสิร์ฟคู่น้ำยำที่ปรุงมาแบบสามรสเปรี้ยวเค็มหวานแบบถึงใจ เอาเป็นว่ามาเยือนย่านราชเทวีทั้งทีต้องโดนร้านนี้ครับ ร้านเจ๊ก้อยส้มตำอาหารอีสาน ราชเทวี กรุงเทพมหานคร การันตีโดย The Spoon 1 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.